ปีที่แล้วรวงสั้นกว่านี้ครับปีนี้ลองเอามาเทียบเท่ากันผิดกันมากครับกับปีที่แล้วถ้าว่าวัดกันแล้วดูยังไงมันก็ผิดครับ
แมงมุมทองน้องใหม่มาแรงสร้างทางโค้งสมดังใจปรารถนา ผลิตผลโดนใจชาวไร่ชาวนาพืชพันธุ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้รายการแมงมุมลุยทุ่งของเราก็มาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เราจะมาเจอกับพี่เกษตรกรที่ได้ใช้แมงมุมทองของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทวีมูลละครนะครับพี่อยู่ที่ไหนครับพี่
ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
มะลิ105ครับ
มะลิ105เนาะทั้งหมดกี่ไร่พี่
12ไร่ครับ
พี่ฉีดแมงมุมทองกี่รอบครับ
2รอบแล้วครับ
ตอนแรกที่พี่ใช้พี่รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็เริ่มเขียวขึ้นครับเพราะเมื่อก่อนผมใช้ก่อนที่จะฉีดครับข้าวเหลือง
เริ่ม ข้าวเหลือง
ครับครับก็เหมือนกับข้าวไม่ยอมกินปุ๋ยพอฉีดแมงมุมทองปุ๊บ
ครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งข้าวเขียวขึ้นครับครับอาทิตย์เดียวครับมองว่ามองเดินมองดูข้าวเขียวขึ้น
อ๋อแล้วพี่ก็ฉีดรอบสอง
ครับข้าวกันข้าวกลมข้าวกลมผมเริ่มฉีด
อ๋อข้าวท้อง
ครับเริ่มท้องเริ่มกลมเริ่มครับเริ่มปีๆแล้วผมก็เริ่มฉีด
เริ่มฉีด ก็คือต้นมันแปลกจากเดิมไหม
แปลกครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ผิดปกติจากสายตาเราเคยทำนะครับ
อ๋อทุกทีจะไม่แบบนี้
ครับ
ที่พี่บอกว่าตอนข้าวเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยก็ออกพี่ตกใจไหมตอนแรก
ผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าปีนี้ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยสักกระสอบผมใช้ฮอร์โมนอย่างเดียว
ผม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ครับมันยังตกใจอยู่ว่าจะออกให้ผมไหมว่าฉีดตัวนี้
ครับ
เพราะว่ามันก็ภูมิใจพี่ว่ามันออกทุกต้น
แล้วก็ตรงนู้นที่พี่บอกว่าดัน
ครับ
หน้าดินไปทางนู้น
หน้าดินลอกหน้าดินไม่คิดว่าจะออกเหมือนกันครับ
<laughs>
ตรงนี้เหมือนกันพี่นี่ตรงนี้แดงนะ
แต่ก็ออก ครับ
นี่แดงเล็กๆนี่ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกฉีดแล้วก็ยังออกครับ
คือตอนแรกต้นแดงเลย
ครับแดงครับช่วงนี้ยังแดงเนี่ยเวิร์กเล็กๆเนี่ยแดงครับยังไม่ออกรวงนะครับนี่ผมฉีดรอบสองครับมาเห็นครับก็พุ่งมาเห็น
พุ่งออกมาเลย น่าดีใจแทนพี่นะครับเพราะว่า
ครับครับครับ
เล็กๆก็ออกได้
ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่พวกปุ๋ย
ไม่ได้ใช้ตัวช่วยอื่นเลย
นะครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ
ครับอันนี้ใช้แค่แมงมุมทองอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วพี่บอกว่าจะฉีดอีกรอบหนึ่งตอนที่ตากเกสร
ก็นี่ครับก็จะมันสลัดเสร็จแล้วว่าจะฉีด
ปีนี้รวงต่างกว่าปีที่แล้วไหมครับ
ต่างกว่ากันเยอะครับ ปีนี้รวงยาวมาก ปีที่แล้วรวงสั้นกว่านี้ครับปีนี้ลองเอามาเทียบเท่ากันผิดกันมากครับกับปีที่แล้วถ้าว่าวัดกันแล้วดูยังไงมันก็ผิดครับ
อันนี้คือไม่ใส่ปุ๋ย
รวง ครับนี่ไม่ได้ใส่สารเคมีครับ
ปีที่แล้วใส่
ครับปีที่แล้วใส่เนี่ยทุกทีจะล้มแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อปีนี้ไม่ล้ม
ครับ
ขอบคุณพี่เดวีมากที่ได้พาทีมงานของเราเนี่ยมาชมแปลงข้าว105นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับตอนต่อไปนะครับเราจะไปพบกับเกษตรกรท่านใดนะครับฝากติดตามรับชมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แมงมุมทองของดีมีมา พัฒนาล้ำค่าเหนือใครใคร